อริยสัจธรรมนั้นมีอยู่สี่ประการ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตาย สมุทัยได้แก่กิเลสหรือว่าตัณหา นิโรธคือการดับทุกข์ มรรคคือหนทางที่จะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ พระองค์แสดงมา 2,000 ปีกว่าแล้ว ความจริงยังปรากฏชัด ถ้าใครปฏิบัติตามอริยมรรคหรือเรียกว่า อริยสัจสี่นี่ก็จะได้บรรลุธรรมสมความตั้งใจ แต่การที่ จะบรรลุธรรมสมความตั้งใจนั้นต้องมีเหตุและมีผล ไม่ใช่ว่าอยู่ๆฟังอริยสัจธรรมแล้วก็บรรลุเลยมันเป็นไปไม่ได้ เราลองดูตัวอย่างที่ท่านปัญจวัคคีย์ ท่านปัญจวัคคีย์นั่นน่ะฟังพระธรรมจักร พระธรรมจักรก็มีอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสามารถบรรลุได้แต่ว่า ปัญจวัคคีย์พลังจิตไม่พอเพียง แม้จะฟัง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อริยสัจธรรมก็ไม่ได้บรรลุ เมื่อ พระพุทธเจ้าได้พิจารณาเห็นว่า ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พลังจิตไม่พอเพียง ท่านก็ใช้ให้ไปบำเพ็ญ เพื่อที่จะให้เป็นสัมมาสมาธิ แล้วก็สามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ ผสมผส กับพลังจิตที่ได้สร้างมาแล้วแต่อดีต ท่านปัญจวัคคีย์ท่านนั้นน่ะ ท่าน ได้สะสม พลังจิตหรือบารมีมาแล้วแต่ว่ายังไม่พอเพียง เพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้ฟังพระธรรมจักรแล้ว ต้องไปทำความเพียรอยู่อีกประมาณ2 เดือน พระองค์เห็นว่าจิตพอเพียงแล้วก็เรียกท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามา เมื่อเรียกมาพระองค์ก็แสดงวิปัสสนา ก็คืออริยสัจอันเดียวแต่ว่าแปลออกมาเป็นอนัตตลักขณสูตร อนัตตลักขณสูตรนั้น ก็ เอารูปเนี่ยเป็นที่ตั้ง ดังนั้นคำแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสในอนัตตลักขณสูตรจึงแสดงว่า รูปังภิกขเวอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตน ก็ชี้ไปที่รูปปัญจวัคคีย์มันไม่ใช่ตน อย่างนี้ แล้วก็ในปริวัติที่สองพระองค์ก็แสดงว่าตังกิงมัญญตาภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านจะเห็น ความข้อนี้ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉนรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง นี่ท่านก็บอก ท่านปัญจวัคคีย์นั่นนะพลังจิตพอแล้วไม่เที่ยงพระเจ้าข้าตอบด้วยสัญ ตอบด้วยญาณ รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง นี่ท่านก็บอก ท่านปัญจวัคคีย์นั่นนะพลังจิตพอแล้วไม่เที่ยงพระเจ้าข้าตอบด้วยสัญ เมื่อไม่เที่ยงแล้วสุขเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่า ทุกขังพันเตก็ตอบว่าเป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์แล้วมันก็เป็นของแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะถือว่าเป็นตัวตนโน
เมื่อไม่เที่ยงแล้วสุข
เหตังพันเต ไม่ควรหรือเป็นทุกข์เล่า
เป็นสุขหรือเป็นทุกข์
โนเหตังพันเตก็ตอบว่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ
ทุกขังพันเต ไม่ควร
เมื่อเป็นทุกข์แล้วมันก็เป็นของแปรปรวนเป็นธรรมดา
โนเหตังพันเต ไม่ควรพระเจ้าค่ะ
ควรหรือที่จะถือว่าเป็นตัวตนนี่คือการตอบด้วยพลังจิตที่พอเพียงตอบแล้วได้เลย
โน เหตังพันเต
อย่างนี้ แล้วในปริวัติที่สามสุดท้าย ตัสมาเตหะภิกขเวเพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลาย รูปังอตีตังอนาคตังปัจจุปนัง รูปในอดีตรูปในอนาคตรูปในปัจจุบัน สัพพังรูปังรูปทั้งปวง เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัสสาติมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนเรา เอวะเมตังยถาภูตังสมปัญญายทัสบัง ให้พิจารณาตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ หมายความว่าในขณะนั้นท่านปัญจวัคคีย์ท่านมีพลังจิตพอเพียงแล้วบอกว่าให้พิจารณาด้วยปัญญาอันชอบ เรียกว่า สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัสสาติ เอวะเมตังยถาภูตังสมปัญญายรัตบัง ก็พิจารณาด้วยปัญญาอันชอบพลังจิตพอเพียง เมื่อจบแล้วรูปสมิงปินิบินติก็เบื่อหน่ายในรูปเวทนายปินิบินติก็เบื่อหน่ายในเวทนา สัญญายปินิบินติก็เบื่อหน่ายในสังขาร วิญญาณสมิงปินิบินติก็เบื่อหน่ายในวิญญาณ นิพพินังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ก็พ้นไปแล้วเมื่อมีความเบื่อหน่ายก็คลายจากความกำหนัดเมื่อคลายจากความกำหนัดก็เป็นอันว่าหลุดพ้น จิตได้หลุดพ้นไปแล้ว